ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องมีนทำ YouTube นะทุกคนวันนี้ก็จะมาทุกคน เออมาเอาดาบแชงคูนะหรือว่ามาตีแชงคูนั่นเองตอนแรกนะทุกคนให้เรามาเหยียบปุ่มก่อนตอนแรกมันจะเป็นปุ่มคล้ายๆแบบนี้แหละพอเรามาเหยียบมันก็จะเป็นสีเขียวเนาะ ก็หาดูได้นะพอเราได้แล้วก็มาตรงที่รับ quest เลยเราก็เข้าไป เนี่ยอ่ะต่อมาเฮ้ยเก็บกล่องก่อนเนี่ยใช่ไหมทุกคนเราก็ให้เราอะมาเอาตรงเนี้ยเอาทอสอะ คลิกเอาทอสไป เอาสมมติเรานี่เป็นทอสนะอันนี้ ถ้าเราแบบเวลสองร้อยทำได้นะทุกคนเวลสองร้อยมันจะเปิดประตูเข้าได้นะ โอเคนะทุกคน สมมตินะ อันนี้เป็นเออไอ คบเพลิงอ่ะ อ่ะโอเคนะทุกคน พอเราได้คบเพลิงแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็ให้ไปที่เกาะทะเลทรายเลยเดี๋ยวเราไปดูกัน อุ้ยหลงตีเขา อ่าเดี๋ยวเราไปเกาะทรายเลยแล้วกัน ทางไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวตัดไปอยู่ที่เกาะทรายเลยละกัน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เกาะทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็เออ ประมาณนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวขอลดเสียงก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปเลยนะทุกคนก็ เออทุกคนเห็นบ้านหลังนี้ไหมที่มันอยู่โดดเดี่ยวใกล้พีระมิดอะทุกคน เราก็ให้เข้าไปเลย อ่า สมมติเอานะนี่คือโคบเพลิงนะทุกคนเราก็ให้เอาตอนแรกมันจะเป็นไม้ใช่ไหมเอาโคบเพลิงใกล้ๆแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ต่อมานี่ ให้เราคลิกเข้าไปที่ตรงนี้หรือว่าเราจะเหยียบขึ้นก็ได้พอเราได้แล้วอ่ะสมมติเอานี่เป็นอันนั้นนะ มันได้แล้วใช่ไหมทุกคนตอนนี้ มา โอเคทุกคนเราก็พอเราหยิบแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็ให้ไปที่เกาะน้ำแข็งเลย อืมอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไหนวะ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอนที่อยู่เกาะเอออะไรวะเกาะน้ำแข็งเลยละกัน โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เกาะเอออะไรวะเกาะ เกาะน้ำแข็งนะทุกคนให้เรา กระโดดส่องมันจะเป็นตรงที่ซื้อสแต็กนะทุกคนหรือว่า มีอะไร มันเป็นพวกนี้แหละนะทุกคนก็ประมาณนี้แหละเออ ให้เราเข้ามาที่ถ้ำนะทุกคนเนี่ยถ้ำตรงเนี้ยเราก็เข้าไปเลย เออนะทุกคน ต่อมาให้เรามาเอาหยดน้ำตรงนี้นะ หยดน้ำตรงนี้เลย ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ให้เอามาตรงๆอ่ะ พอเราได้หยดน้ำแล้วใช่ไหมทุกคน ให้เราไปที่ เออ เออ มันจะมีอยู่สองเคสเนาะ เรามาให้เราไปที่ข้างบนไอเนี้ย ข้างบนตรงนี้เลย นี่ ไอ้บ้านเนี้ย หลังเนี้ย เนี่ย ให้เราเอาไปให้คนแก่ นี่ จ้ะแล้วกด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  กดไปเรื่อยๆนะทุกคน ต่อมาเขาบอกให้เราไปที่ไปหาลูกชายของเขานะ หรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน ที่เกาะบากี้นะทุกคน เกาะบากี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเกาะบากี้กัน
หัวดีมเนาะ
ปุ๊บ โอเคทุกคนพอมาเกาะบากี้แล้วใช่ไหมทุกคน
หัวดีมบางกะพุบางพุเนาะ
เดี๋ยวให้เรามาที่ตรงนี้เลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย คนนี้เลย แล้วก็คุยกับเขาไป กดกดกดคุย กดคุย กดคุยแล้ว ต่อมาเขาบอกให้เราไปที่ถ้ำหลังเกาะบากี้ ฮะ ถ้ำหลังเกาะบากี้มีด้วยเหรอทุกคนถาม คนนี้เล่นใหม่น่าจะไม่รู้นะทุกคน ว่าหลังเกาะบากี้คือตรงไหน ก็มาตรงเนี้ยเวลสี่สิบห้า เห็นไหมมันจะเป็นตรงนั้นน่ะ เห็นไหมทุกคน นี่นี่นี่เดี๋ยววงกลมให้ดู ตรงเนี้ย ตรงนี้เลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปเลยแล้วกัน มันก็จะอัปเดตสิบห้าแล้วนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าวันไหน โอเคนี่ที่บอสมันเกิดแล้วว่ะ ไม่มีใครมาตีนะ บอสมันเกิดแล้วทุกคน เราก็ตีแบบง่ายดายเลย แตกแหละทุกคน มันให้กุญแจเรามาเลยหรือเปล่า อ่า ทุกคนตอนนี้เราก็ได้กุญแจแล้วนะ กุญแจรูปทรงแปลกๆเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเกิดที่เกาะ เอ้ย เราห้ามตายนี่หว่าลืม หรือเปล่าวะ น่าจะห้ามตายแหละเออ เดี๋ยวก็ให้กลับไปเกาะบักกี้แล้วก็ไปคุยกับโทมัสต่อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
คนแสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้าคน
เพราะว่ามันได้กุญแจแล้วอาจ อาจจะให้ไปคุยกับโทมัสต่อเลยก็ได้นะ อืมลองไปคุยกับโทมัสดูอันนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะทุกคนก็ พอได้กุญแจแล้วก็ไปเกาะลิงเลยละกันเออ พอไปกุญพอได้กุญแจแล้วก็ไปเกาะลิงเลย หรือไม่งั้นก็มาคุยกับโทมัสอีกก็ได้นะ ถ้าใครอยากคุยอีก อ่ะทุกคน ใช่หรือเปล่าวะ เรามาคุยกับโทมัสอีกหรือเปล่า ใครเออ น่าจะไม่หรอกนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปที่เกาะลิงเลยละกันนะ กลับไปที่เกาะลิงเลยนะทุกคน เวลที่เยอะๆแล้วไปโลกใหม่ได้ไม่ต้องกลัวนะทุกคนแต่มันก็ตีเราเข้าอยู่ละเออ ขนาดเวลหนึ่งขนาดเวลตันนะทุกคน ขนาดเวลตันยังแบบมันยังตีเข้าอ่ะคิดดู มันบอสทุกตัวมีฮาคินะทุกคน บอสทุกตัวมันมีฮาคิไงประเด็นน่ะ เออ เดี๋ยวมาเกาะลิงเลยแล้วกันอ่ะเห็นแล้วเกาะลิง ปึ๊บ นี่ทุกคน ก็บอกว่าให้ทุกคนนะไปเหยียบจุดปุ่มสีเขียวๆนะที่บอกไปต้นคลิปเลย อ่า ทุกคนต่อมาใช่ไหมประตูมันยังไม่เปิดนะมันจะไม่มีมันจะเป็นหินธรรมดา แล้วก็ให้เราควักกุญแจออกมานะทุกคนแล้วก็มันจะเป็นรูกุญแจอยู่ตรงนี้แล้วก็เสียบไปเวลสองร้อยถึงจะมาได้นะทุกคน บอสแชงก็จะอยู่ตรงนี้ให้ย้ายเซิร์ฟไปมานะทุกคนถ้าไม่เห็นบอสแชงคูดนะ นี่ทุกคนเราก็ตีได้แล้วมันก็จะเป็นดาบแชงคูดแบบนี้เลยอะเอาปิดฮาคิก่อนอะ แบบนี้เลยทุกคน นี่ แบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหม นี่ดาบมันก็จะเป็นแบบนี้นะก็พอตีแล้วมันก็จะเป็นสีแดงๆนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย